สวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านครับ วันนี้ลุงโทนจะพาไป test กล้องอินฟราเรดอยู่ในป่าท่ามกลางความมืดสนิท 100% ครับ ขณะนี้เวลา 3 ทุ่ม 54 นาที เราใช้กล้องอินฟราเรดตัวเล็กๆ สีดำส่องขึ้นไปบนต้นไม้ พบเห็นนกกระยางกำลังหลับนอนครับ นกจะใช้หัวซุกเข้าไปในปีกครับ เป็นการหลับนอนแบบนี้ไปจนถึงเช้า กล้องอินฟราเรดเป็นกล้องที่สามารถส่องเห็นในเวลากลางคืนได้ครับ และมีกล้องอีกตัวหนึ่งครับ เป็นกล้องวัดความร้อนตัวสีแดงนี้ครับ ทีมงานเราสั่งซื้อมาซ่อมรถยนต์ครับ เราก็ modify มาส่องนกดูครับ เห็นเป็นนกอะไรไม่ทราบครับ หัวห้อยอยู่บนต้นไม้ เราก็เปลี่ยนมาใช้กล้องสีดำส่องขึ้นไปดูครับ ไม่ทราบว่าเป็นนกอะไรครับ น่าจะเป็นค้างคาวครับบินไปแล้วครับ เราเดินต่อไปในป่า ซึ่งเป็นทางไปนาของชาวบ้าน บริเวณนี้เราส่องไปด้านขวามือของจอพบเห็นแสงตาสะท้อนวิ่งไปวิ่งมาครับ น่าจะเป็นหนูครับสองตัวครับ วิ่งไล่กันอยู่ครับ กล้องอินฟราเรดรุ่นนี้เป็นกล้องที่ modify ใหม่ชัดแจ๋วครับส่องนกส่องหนูส่องปลาได้ นี่คือภาพชัดๆครับส่องหนู หนูมองไม่เห็นกล้องมองไม่เห็นคนมองไม่เห็นแสงครับ หนูก็จะวิ่งเล่นแบบสบายใจครับ ระยะที่หนูวิ่งอยู่นี่ก็คือ 4 เมตรครับ ทีมงานของเรายืนส่องอยู่ แล้วเราก็เดินต่อไปครับ ด้านขวาของจอนี้เป็นคลอง วันนี้ชาวบ้านปล่อยน้ำจากนาลงคลองครับ เป็นฤดูเกี่ยวข้าวครับ ข้าวเหลือง พร้อมที่จะเกี่ยว ชาวนาก็เลยปล่อยน้ำที่เหลือลงคลองครับ ในขณะที่น้ำไหลลงคลองก็จะมีฝูงปลาจำนวนมากครับ มาเล่นน้ำไหลครับ นี่คือคลองธรรมชาติ ภาพแบบนี้เราจะมองเห็นเฉพาะในเวลากลางคืนมองผ่านกล้องอินฟราเรดเท่านั้นครับ ก่อนที่จะได้ภาพคมชัด เราจะต้อง modify กล้องให้มีความแรงของแสง 1,000 นาโนเมตร ซึ่งแสงเดิมจากโรงงาน 800 นาโนเมตร เราก็มาเปลี่ยนเป็น 1,000 นาโนเมตร ก็จะได้ความคมชัดสเปคสูงกว่าเดิม 3 เท่า เมื่อ modify เสร็จแล้วเราก็จะมา test อยู่ในคลองธรรมชาติให้ท่านผู้ชมได้เห็นแบบชัดๆครับ นี่คือคลองที่ มีปลาจำนวนมาก ตัวเล็กตัวใหญ่ ปลานิลตัวใหญ่ก็ไซส์ประมาณ2โลส่วนปลาตะเพียนก็ไซส์ประมาณฝ่ามือครับนี่คือ ปลาในบริเวณนี้ ซึ่ง ชาวบ้านก็มาหากลางวันแต่ก็ไม่เคยเจอตัวใหญ่ครับปลาจะลงน้ำลึก แต่พอในเวลากลางคืนปลาก็จะขึ้นมาเล่นแบบ ไม่ระแวงครับเพราะว่า กล้องอินฟราเรดปลามองไม่เห็นแสงมองไม่เห็นคน ปลาก็เลยเล่นน้ำแบบสบายใจครับ ทีมงานของเราลงไปส่องปลาให้ดูระยะใกล้ๆครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าปลามองไม่เห็นเรา เราเข้าไปนั่งใกล้ๆระยะ1 เมตรครับนั่นคือภาพ จอเล็กๆคือภาพจากกล้องที่เราไปนั่งอยู่ใกล้ๆปลาครับ เป็นการเทสกล้องให้ ท่านผู้ชมได้เห็น สำหรับท่านที่สั่งซื้อกล้องจากทีมงานลุงโทนรับรองว่าตรงปกแน่นอนครับ ภาพคมชัดแจ๋วครับ นี่คือ การเทสกล้องอินฟราเรดก่อนส่ง เทสทุกวันส่งทุกวันครับ สำหรับท่านที่ มีสวนผลไม้มีบ่อปลามีรีสอร์ท สนใจกล้องอินฟราเรด นำไปส่องเพื่อ ดูแลรักษาความปลอดภัยในบริเวณพื้นที่ สามารถติดต่อได้ทีมงานลุงโทนอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมีกล้องอยู่ทั้งหมด12รุ่นด้วยกันครับ รุ่นคาดหัวแล้วก็รุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่ รุ่น scope รุ่นที่สามารถซูมได้ไกลๆครับมี สารพัดแบบครับ กล้องอินฟราเรด เป็นกล้องที่ ส่องในเวลากลางคืนได้ชัดแจ๋วครับนี่คือรุ่นที่ส่องหมูป่า ที่มาแอบกินข้าวโพดรุ่นนี้สวม scope ครับหลายท่านรู้จักดีครับรุ่นนี้รุ่น 4K ครับส่องปลาได้ชัดแจ๋วสำหรับท่านที่สนใจกล้องอินฟราเรดติดต่อลุงโทนอิเล็กทรอนิกส์ 0813119354 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณครับสวัสดีครับ